สวัสดีครับ วันนี้วันตรุษจีนนะครับ เราจะมาหาอะไรกินแถวนี้นะฮะโรงเตี๊ยมอยู่ไหนครับโรงเตี๊ยม เอ้าไม่ได้เตรียมมา นาย <laughs> หมาอะไรวะตัวเท่าคนเลยเนี่ย ตัวใหญ่กว่าด้วยเนี่ยขี่ยังไง ขี่ได้ปะอ๋อไม่ได้ทำไมเมืองมันช่างโล่งขนาดนี้ จริง ๆ มันควรจะมีการไหว้เจ้ากันสิ รับอั่งเปาอะไรพวกเนี้ย เฮ้ย เดินผ่านเห็นแล้วมีเสียงดนตรีด้วยครับ โอ้โห น่ารักไม่เบาเนี่ยเรา สวัสดีครับ พรุ่งนี้วันอะไรครับ วันศุกร์ครับ ผิด วันอาทิตย์ พอนี่เสาร์ครับ หลายเสาร์เลยครับ อ้าวไม่ว่างอะไรยืนยืนนี่ไม่ว่าง ไม่ว่างเหรอ ไม่ว่าง กดมากดกลับด้วย ไม่โกงไม่โอ้
มึนระบาย
my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อีกคนที่เล่นนะ
จอมยุทธทั้งหลาย แล้วก็อีอันข้างหลังข้างหลังนี่คือใครเนี่ย
ข้างหลังใครวะ
อันนี้มันคืออะไร
ลูกสมุนนาง
ไม่รู้แล้วเราเริ่มแล้ว
ลูกสมุน
สนม
ขณะนี้ ข้าได้เดินตามหามัน1,000 กว่าลี้มาเพื่อหาขนมจีนที่เมืองนี้
ขนมจีน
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 ขนมจีนเหรอ
มันไม่ใช่ใช่ไหม
ขนมจีนมีแต่ประเทศไทย
ไม่ใช่
ข้าจะมาตามหาขนมเทียนไม่ใช่ขนมจีน แต่ว่า
เออ
เมื่อข้าถามชาวบ้านแล้วชาวบ้านก็บอกว่ามันถูกขโมยไปข้ารู้สึกเดือดร้อนใจมากข้าก็ได้เดินทางกลับไปพันพันลี้แล้วก็เดินกลับมาอีกพันพันลี้ต่อไปนี้
อุ้ยลั่นลั่นลั่น
เราได้โทรหาเอกเมือกเพื่อจะมาทวงคืนของไหว้เจ้าของตรุษจีนขอเชิญ เอกเมือก
เอ็กเลือก
เลือกสืบพันธุ์
เท
เย้
เอาล่วงล่วงล่วง
เย้
ลั่นลั่น
ยาวักลี
วักลี
ยวักลี
ลาวักเล
วันดี
หัวชื่อ
วักลีวักลี
หลิวเมือกหัว และใคร
หัว
เราได้ยินข่าวมาว่า
อ๋อ
ยัง
ยัง
ได้ข่าวว่า
ได้ยินข่าวว่าขนมเทียนและของไหว้เจ้าถูกขโมยไป
มีมัน
ตอนนี้เราจะประกาศพรกฉุกเฉิน
ครับ
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินให้พวกเราทั้ง6คน ไปนำขนมเทียนกูลั่น
เอาหิว
อารมณ์ประมาณอยากไปแล้ว
ไปนำขนมเทียนและ
ไม่
อะไรนะของไหว้เจ้าของเส้นไหว้กลับมาสู่เมืองแห่งปรสิตของเราให้จงได้
ของไหว้เจ้า ไม่ เมืองปรโม
เย
ฟ้าแรกเมืองเมื่อ
้ dungeon ชื่อคนหลงทางจริงด้วย Big Ass เลย dungeon ครั้งที่แล้วที่เราไปนี่เลเวลอะไรครับ
เลเวล 40
เลเวล 35ครับ
และ dungeon คราวนี้ครับ
อ๋อ
45หรือ 40
มันโหดกว่าเดิมใช่ไหมครับ
เยี่ยมเข้ามาแล้ว
มันจะโหดกว่าเดิมครับ
ขอย้ำว่าทำหน้าที่ของทุกคนให้เต็มที่นะครับไอเคียวก็แทงให้มันเลย
โอ้มีสิงโตด้วย
มาดิวะลุย
เรียกให้หมดเรียกให้หมด
อ้าว เดี๋ยวขอ mark ตัวก่อนจะฮิวใครดี
เอาแล้ว เอาแล้ว
นกปากใหญ่
ไม่สนใจสิ่งใดๆ
ยูบอด
อ๋อเจ็บ
โลกนี้
ตีเอาสิงโตตีเอาสิ
เฮ้ยโอ้
โอ้ยมึน
เอ๊ะ เดี๋ยวเก็
ทำไม
บไอตัวนั้นเออ
แลดูสิงโตจะเคว้งคว้างอันนี้มันคือตัวอะไรอ่ะอยากเห็นชัดๆว่า
ไหนวะ
นกมันคือนก
มันคืออะไร นกซุ่มซ่าม
นกแก่
อะไรอ
กิ้งก่าด้วย
ตัวแสดงว่า
สัตว์
รู้เปล่าอะไรที่โหดกว่ากิ้งก่า
โหเนี่ยตีก่อนตีน้อย
อะไรโหดกว่ากิ้งก่าครับผม
กิ้งมากกว่า
จริงมากกว่า
โอ้
โอ้ยตายแล้ว
ไม่เห็นจะเล่น
ปิด interface เนี่ย interface เห็นง่ายกว่า
ใครบอกโก
ปิดมั่งปิดมั่ง
โกเรียมัน
โอ้โห ปิดกัน
ระเบิด
ไม่สงสารพระเลย
ปิดไม่สงสารพระ
พระแม่งปิดไม่ได้ต้องคอยดูเลือดคนอื่นเนี่ย
ต้องคอยดูเลือด
กูปิดมั่งแล้วกูไม่ฮิวใครแล้ว
เกิดเป็นพระ ออกมา กรรมชิบหายแล้วทำลายกำแพงทำลายกำแพง
อ้าวจะมีตังค์ซื้อไหมเนี่ย
เฮ้ยไปต่อเนี่ย
ก้อนหินทำไมอะ
ทำไม
กำแพง
กำแพง
โอ้
ไอ้มะเขือ
พาลาดิน เทพไกอา
มา
แสดงว่าคิดถึงญาติน่าดูเลย
ทำไมครับ
ไกอา
อ๋อ
โอเคครับเรามาต่อจากเมื่อกี้นะครับผมจะเจอ
ไม่มีใครสนใจมุกกูเลยวะนี่
นู่นเราต้องฆ่าไก่
อยู่ไม่ทัน
ไงไอ้เขียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้มาเยอะไอ้เจียวเองเลย
เดี๋ยว เฮ้ย
อ้าว
จัดก่อน
เฮ้ยอย่า อย่าให้มันโดน
อ้าว
ไอ้ก็อย่าให้หิว
ฮิวฮิว
ฮิวุนฮิวุน
วุ้น ออกมา
ออกมา
จะออกมาด้วยนะ
งูไอ้ออกมางูน้อย
พี่กิตจะตายห่าแล้วโอ้ my god พี่กิตเรากำลังจะไปชุบพี่กิตเดี๋ยวนี้นะกด
เอาตายแล้ว
เวกาโอ้โหมาเยอะเฮ้ยหิว
ชุบตัวไหนวะ
NPC หน่อย
เดี๋ยวโอ้ยอุ้ยมาคุย
NPC หน่อย
NPC เลยตอนนี้เอาสลิมไปไหนแล้ว
หิววุ้นมันขโมยวุ้นไปแล้ว
เดี๋ยวหิววุ้นก่อนวุ้นจะตายแล้ว อ้าวแล้วใครเขาวิ่งไปไหน
นี่กูมาตายเลยไม่ได้ไป interface เลย้
วุ นหายไปไหนวะใครเขาเอางูออกมาอีกแล้ว
ตีน
งูทุกวันเลยไม่ขาดงวดเลยตีงูได้ไหมมันตีงูได้ไหม
ต่อ นี่มานี่มา
กิ้งก่าตัวเมื่อกี้ไม่ค่อยต่างกับงูเท่าไหร่เลย
กินนก
น่ารักวะน่ารักวะ
เฮ้ยกิ้งก่ากิ้งก่า
แล้วใครเขาไม่เก็บงูสักทีมันนึกว่ามอนเนี่ย
เปิด อะไร
ทำไมอ่ะ
เหลียวเมืองหัวกวางงูเหลือง
ตัวงูเหลือง
ไม่ได้กลัว
งงเลย
โอ้อย่าใส่ร้ายดิ
อ๋อไม่เป็นไร
เอาเหรอโอเค งั้นไม่ต้องเก็บแล้วกัน
โอเคงั้นไม่ต้องเก็บโอเค
กูปิดตาแล้วตอนนี้
ปิดตาอยู่
หลับหูหลับตาหิวแล้ว
มองแต่แถบเลือด
ดูแบบครึ่งจอพอ
เล่นเกมไม่คุ้มเลยดูขึ้นจอ
เล่นเกมไม่คุ้มดูคุณจบ
เราจะหลีกเลี่ยงการถ่ายทอดสดงูสีเหลืองนะ
ใครเขา
เราจะชมวิวข้างบนแทนครับ
เอก แล้ว
โอเค
โอเคไม่ได้ไงเนี่ยเราไปรับ quest เนี่ย
มังกรว่าอะไรวะ
อ้าวแล้วเขาจะกลับกี่โมงไง
ใครกลับกี่โมง
เอาเห็นบอกจะรับ
อะไรอ่ะ
quest
ฮะ
โอ้โห
โอ้เอ
อามูเลือดยังเต็มอยู่ดีมาก
ใครเขาลาก
พูด กัน
นกซุ่มซ่ามไปฝั่งนู้น
อามูยังโอเค
อามูยังโอเค
เฮ้ยรอบนี้โอ้ยรอบนี้โอ้ย
พี่กิต
พาวัน
พี่กิ้งกามาแล้ว
อุ้ยกิงกามาชิบหายแล้ว
โอ้โหเป็นล้านเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเล็งวุ้นไม่ได้
มากันเต็มฤทธิ์เลย
เป็นล้านเลยพี่
เอาชิบหายแล้ววุ้นใจเย็นวุ้นใจเย็น
อีวาลากมอน
พี่กิต
โอ้ย ว่าตายแล้ว
โอ้ยตาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับเกิดเดี๋ยวกลับเกิดใหม่
โอ้ เฮ้ยมาเยอะว่ะ
เดี๋ยวอ้วกกลับเกิดใหม่
มันเยอะเดี๋ยววุ้นตาย
จะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ตาย
ตาย
วุ้นตายเฮ้
เอาตายไหม วุ้นตายแล้ว
โอ้ my god วุ้นตายเราจะตายตามวุ้น
ตายตามวุ้น
ตายครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือ 82 เ
โอ้ยโอ้ย
มูมูเอ้ยมู
เราไปเดิน เราไปที่ศพอามูตายตรงไหนอามูตายตรงไหน
อ้าว
เอาหมูตายตรงนี้ค่ะ
มันตายแล้ว
ชุบชีวิตอามูที
อามูตายตรงนี้จำได้ตรงนี้
น่าสงสาร
ตายตรงนี้
เลยตรงนี้เลยครับ
นี่ไง
เออไม่
เก็บกลับบ้าน
ไม่น่าจากไปเร็วเลย
ใคร HP หมดครับ
วุ้น
เนี่ยเต้นไว้อะไร
ร้องไห้ไหม
ที่ไทยครับผมเต้นใส่เต้นฉลอง
ดีออก
เต้น
ฉลอง
50นะครับไม่ใช่ 15
จะบอกให้เลยนะชุดที่เราใส่อยู่ในชุดชนบทมากครับ
คือชนบท
อาวุ
คือไปช่วงแนวชนบท
ข้างนอก
ธเลเวล15ครับ
บูเล 15ไม่ต่างกันครับ
แม่งกลับหัวครับตัวละครเวล50
ข้างนอกเทพซ่าข้างในนี้ชนบท
ตายไวเลย
ผ้าขี้ริ้วไม่ได้ห่อทองแล้วมันห่อดิน
โมโหโมโหโมโห
คล้ายๆขนมปังเปิดออกมาเจอสังขยาอยู่น้อยเดียว
น้อยเดียว
เย
เนี่ยเป็นท่าเนี่ยตะโกนวิญญาณมั่วๆเอ้ยโชคดีนะ
ดีใจสุดท้าย
เย
โชคดีนะ
โชคดี่นะ
bye bye นะขอให้นายโชคดี
ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไววะ
เมื่อกี้นะครับหลังจากที่ผมฮิวอามุอยู่เนี่ยอามุได้สั่งเสียคำสุดท้ายมาไว้นะครับว่า
ครับผม ว่า
ว่า
เอาบัตรทูไปแจกเด็กด้วย
เออ
อ๋อ แล้วเขาฝากบอกผมมาด้วยนะครับเอาตั๋วหนังไอ้คนดูทั้งสองด้วย
เห็นอามูบอกว่ามี เอาละท่านจอมยุทธ หลังจากที่เราปกป้องอามูมู
เอาหมู
ไม่ได้ เราก็ได้พบเศษซากขนมเทียนที่ตก
ไทย
ขนมจีน
ขนมจีน
เย็น
ขนมจีน
ที่ตกลงมาจากซากศพของอามูมู เราก็ได้นำมันมาแจกคืนชาวบ้านอามูมูได้
เอ
อามูมูมันเป็นส่วนประกอบของอะไรวะเยลลี่
สั่งเสีย เยลลี่
ขนมเทียนทำจากอะไรวะ
เยลลี่คอลลาจิแนนผสมวุ้นมะพร้าว
เทียนเยลลี่ แล้วก็อามูมูได้สั่งเสีย
มะพร้าว
ครั้งสุดท้ายไว้ว่าอะไรนะคุณเอกเมื่อ
เอาอั่งเปาไปแจกด้วย
ขึ้นมา
ไปแจกผู้เล่นแล้วก็เอาตั๋วหนังด้วยชานัง
ไปแจกเด็กด้วย
เออ
ติดตามรายละเอียดได้ในลิงก์ข้างล่างแต่ก่อนอื่นเราจะมาอวยพรให้ทุกท่าน ซิงเจีย
ลั่น
ร้าน
ลั่น
โอ้ยพอลั่นเลย
อวยพรให้ลั่น
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีตรุษจีนนะจ๊ะ
เอาอีกแล้ว
ลั่นไอ้นี่ก็ลั่นจังเลยฮะ
ติงเจอยู่อีซินี้หัวใช้
ซิงเจียโยอีซิงนี่ห่วงใช้นะฮะมีเงินมีทองกังทุกคงขอให้ได้อั่งเปาถ้าจะให้ดีให้กูด้วย
หัวใช้ เอ๊
ให้กูมา
ขอด้วยขอตังค์หน่อย
ไปแล้วต่อไปใครเอ่ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
ก็ตรุษจีนนี้นะขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีมีชัยขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเพราะสมบัติที่ดีที่สุดคือร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม
ครับผม
ขอให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งต่อยคงข้างบ้างที่จุกปะทะ
วันนี้ไก่มีประโยชน์
โมโหโอ้โหจะมาทัดเลย
จุดประทัดจุดประทัด
จะทำไม
จินเจียยู่อี่เป็นหนี้ก็ใช้นะฮะ
เป็นนี่
เป็นนี่ก็ใช้
ใครไปกู้หนี้ยืมสินเคยมาก็ได้โอ้ย
ลั่นกู
รู้หน้าจอกูมาแล้ว ได้ตังค์กันเยอะๆซองแดงเต็มมือนะคะแล้วก็มาแจกแคตเตอร์แล้วก็ดีโทษ
ครับผม แบงค์ 20
ก็ซิงเจียยู่อี่ซินนี้เขาใช้อังเปาตัวตัวไกด์แหม่แม่นไลนะครับผมเงา
โอ้โห
อะไรวะ
งวงเด็ก
มาเต็ม
อะไรอะไร
อะไร
กินเด็ก
มาลัยมาลัยนะ
ของมึงวะ
อะไร
อะไรไม้มาลายเหรอ
อะไร
โปรโตไทป์อะไรมึง
ไลฟ์
ปวดใจ
โปรโตไทป์
กามก็ขอให้ ปีใหม่นี้ปีใหม่จีนตรุษจีนนี้ได้อังเปาเยอะๆนะใครเป็นคนจีนก็ได้อังเปาเยอะๆ
นะครับโจโจ
งูเหรอ
นกหวีด
อ้าว
ไหน
นี่ไง
วิว
พี่เอกเห็นเหลืองๆนี่ป่ะ
หันกลับละ
ก็เบรกเนี่ย
คอมเบรกพี่ไว้ขี่งูเลยยืนข้างกัน
เอางูฉกเอางูฉก
ไม่ถ่ายทอดทำไมงูมันอยู่ข้างหน้าวะเนี่ย
เอาโดนงูกัด
มองหน้า มองหน้าด้วย
มองหน้าหน่อย
ไม่ได้แดกหรอกหลับตาอยู่
งูอีกน่ารัก
โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ว่างๆอย่าลืมนะครับ
ตามองตา สายตาจะต้อง
เกม Fantasy Saga มาเล่นกันเถอะนะครับคุณเอกเป็นไงบ้างเกมนี้
มองตา
เกมนี้ครับแรมครับ
แรมอะไรแรมครับ
แรมไม่พอครับ งูมันเยอะด้วยครับ
งูเยอะ
งูเยอะ
แพตตี้ครับ
กิจกรรมของเรานะคะ จะมีกิจกรรมที่เราต้องหา item เนี่ยที่ drop จากมอนนะคะ เอามาแลกกับทูตสิ้นปี เราก็จะได้ทั้ง
คนนี้เนี่ยฮะ
buff ได้ทั้ง item นะคะ
คนนี้ครับคนนี้
ขอฝากด้วยมันเล่นกันเยอะ
คนจริงๆหรือว่าคนจีน
เ
เยอะ
ๆเยอะๆ
ตุ้งแช่
ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้งแช่
นี่ไงแลบลิ้นได้ด้วยใครขี่อ่ะ
ตุ้งแช่ตรึงตุ้งแช่เออ
เริ่มรำคาญไอ้ตุ้งแช่เนี่ยแหละ
ขี่แลบลิ้น แห่
จุดประทัดที่หางแล้วเนี่ย
แห่
แล้วเจอกันหาย
เอาลั่นอีก
บอก
กลัวงูบ้างหรือยัง
เย่
ไปแล้วไปตามทางของเราละ
หนีเลยหนีเลยพูดอะไรก็หนีเลย
ไปตามทางของเราละ
ไปไหนแล้ว
เป็นมุมแล้ว
จนมุมแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปไหน
จากลาทุกคนครับรวมทั้งคนดูด้วย
ไปไหนครับ
บาย
ครับไม่ดูแล้วครับ
ลาก่อน